สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมานะครับผมทุกคนน่าจะได้ดู PV ตัวแรกนะครับผมของโชกุนไรเดนไปแล้วนะครับผมซึ่งมันจะมีฉากหนึ่งนะครับผมที่เป็นโชกุนเหมือนนั่งเรียกว่านั่งปิกนิกแล้วกันนะ <laughs> นั่งปิกนิกกันอยู่นะครับผมแล้วก็หลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยพี่ไอ้สามตัวเนี่ย ไอ้ที่นอนอยู่เนี่ยมันคือใครวะผมก็อยากจะบอกว่าผมก็สงสัยเหมือนกันครับว่ามันคือใครอ้าวตกลงกูมาทำคลิปทำไมนะยอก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 วันนี้เราจะมาเรียกว่าลองแกะประวัติดูนะครับผมซึ่งผมไปเจอข้อมูลมานะฮะในเฟซนั่นแหละเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ให้แล้วกันนะครับผมมันเป็นภาษาอังกฤษนะนี่ผมไปอ่านแล้วก็ลองถอดความเรียกว่าแปลมันออกมานะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราจะมาพูดถึง3ตัวละครที่อยู่กับไรเดนใน PV กันนะครับผมแต่เดี๋ยวก่อนจะเริ่มนะครับผมแค่จะบอกว่าไปทำ intro ใหม่มาขอเปิดหน่อย เปิดกันอย่างนี้เลยขอเปิดกันอย่างนี้เลยโอเคเรามาเริ่มกันดีกว่านะครับอย่าพูดพร่ำทำเพลงนะครับผมซึ่งเรามาดูทางด้านซ้ายสุดนะครับผมก็คือที่ใส่หน้ากากเทนงูนะครับผมมีผมยาวสีดำนะฮะเขานะครับผมคือแม่ทัพเทนงูซาซายุรินะครับผมโดยที่เขานะครับผมคือแม่ทัพคนสนิทของโชกุนไรเดนนั่นเองนะครับผมซึ่งก็ถูกสังหารไปในช่วงสงครามที่เข้าปะทะกับงูยักษ์โอโรบาชินั่นเองนะครับก็ในช่วง PV มันจะมีช่วงหนึ่งที่ ตัดเหมือนตัดเป็น flashback ฟึบไปทีหนึ่งแล้วก็กลับมาปุ๊บก็คือคนเนี้ยซาซายุริเนี่ยได้หายไปแล้วใช่ไหมฮะก็น่าจะเป็นรอยต่อช่วงนี้นะครับผมก็คือเมื่อประมาณหลายพันปีก่อนนะครับผมที่ยังไม่ทราบเวลาที่แน่ชัดนะครับผมก็มีงูยักษ์นะครับผมชื่อโอโรบาชิเนี่ยได้เข้าพุ่งเข้าปะทะกับโชกุนไรเดนนะครับผมก็ก่อให้เกิดสงครามที่โหดร้ายทารุณนะครับผมซึ่งเนื้อหาแบบยาวเนี่ยเขากำกับไว้ว่ามันสามารถหาอ่านได้ในบันทึกของซังโกโนมิยะนะครับผมในเกมเลยถ้าใครเจอก็ลองอ่านดูก็ได้นะฮะซึ่งในสงครามตอนนั้นนะครับผมก็มีความสูญเสียเกิดขึ้นนะทั้งฝ่ายนารุคามิแล้วก็วาตาซึมินะครับผมโดยแม่ทัพซาซายุริเนี่ยก็เป็นที่เป็นแม่ทัพคนโปรดของโชกุนเนี่ยได้เสียชีวิตลงในศึกครั้งนี้นะครับผม ก็มันจะมีช่วงที่ flashback ไปอ่ะเนี่ยช่วงนี้นะครับผมที่เหมือนโชกุนแบบยืนอยู่บนหลังแล้วแบบกำลังจะทำอะไรสักอย่างนะครับผมซึ่งน่าจะเป็นช่วงที่น่าจะไคลแม็กซ์น่าจะทำการสังหารงูในช่วงนี้แหละซึ่งถ้าเทียบกับในปัจจุบันแล้วนะครับผมตอนนี้ก็มีกระดูกงูให้เห็นอยู่นะครับเป็นน่าจะเนี่ยแหละเสียชีวิตตรงนี้แหละก็กระดูกงูตรงนี้นะครับผมโดนผ่าแบบเรียกว่าผ่าขาดกันเลยทีเดียวนะน่าจะเป็นพลังของไรเดนเนี่ยแหละคิดว่านะซึ่งตอนนี้กระดูกก็นอนแผ่อยู่ตรงเกาะยาชิโอรินะครับผม <laughs> สามารถมาชื่นชมความสวยงามของประติมากรรมกระดูกได้นะครับผมคืออะไรวะโอเคป่ะคนต่อไปนะครับผมก็คือคนตรงกลางนะครับผมก็แล้วผมจะลั่นลิ้นคำว่ากลางทำไมก่อน คนตรงกลางนะครับผมก็คือจิโยะนั่นเองนะครับหรือเขาเรียกกันว่าเหมือนเป็นฉายาเขาเรียกว่าโทราจิโยะนะครับผมก็คือ ยักษ์ผมดำที่นอนอยู่บนตักของโชกุนนั่นเองนะฮะ โดยที่เธอนะครับผมเป็นเผ่าโอนินะครับผมที่เคยต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับโชกุนไรเดนมาในช่วงมหาภัยพิบัตินะครับผมซึ่งภายหลังก็ได้ถูกครอบงำโดยอสูรแห่งบาปนะครับผมทำส่งผลให้เธอเนี่ยหันดาบเข้าหาตัวไรเดนนั่นเองนะครับผมจากการต่อสู้เนี่ยเธอก็ได้หนีหายไปแล้วก็ถูกระบุว่าเสียชีวิตแล้วนั่นเองนะครับโดยที่จิโยะนะครับผมเป็นนักรบหญิงแห่งเผ่าโอนินะครับผมผู้แบกตราสัญลักษณ์แห่งสายฟ้าไว้ที่หลังตัวเองนะครับผม เธอมีใบหน้าที่งดงามราวกับจันทรานะครับผมแต่ว่าเมื่อเกิดภัยพิบัติขึ้นมาเนี่ยต้องเข้าต่อสู้กับเหล่าความมืดมิดแล้วก็อสูรร้ายจากนอกโลกนะครับผมที่มีร่างเป็นเสือแล้วก็มีหางเป็นงูโดนกลืนลงไปทั้งตัวนะครับผม ซึ่งเนื้อหานะมันสามารถอ่านได้จากคำอธิบายของอัปเกรดอุปกรณ์นะครับผมที่ชื่อว่า Mask of Kijin นั่นเองนะที่เป็นหน้ากากยักษ์อ่ะ ในดันที่เอามาอัพอาวุธนะครับผมซึ่งในขณะนั้นน่ะตัวเธอก็คือกำลังต่อสู้กับพลังแห่งความมืดนะครับผมแล้วก็พอโดนกลืนลงไปเนี่ยก็แหวกท้องอสูรออกมาแล้วก็รอดชีวิตออกมาได้นะครับผมซึ่งหลังจากเหตุการณ์นั้นเนี่ยก็ทำให้จิโยะเนี่ยได้รับฉายาก็คือจิโยะ The Tiger Bite <laughs> คือผมไม่รู้ว่าภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเขาเรียกว่ายังไงนะครับผมแต่ว่าภาษาอังกฤษมันเขียนว่าจิโยะ The Tiger Bite นะครับผมซึ่งในภายหลังนะครับผมก็ย่อมาเหลือแค่ โทราจิโยะเนี่ยแหละแต่ผลลัพธ์จากการโดนกลืนลงไปในท้องนะครับผมทำให้ตัวเธอนะครับผมถูกย้อมไปด้วยเขาเรียกว่าสีดำแห่งบาปแล้วก็เกิดภาพหลอนต่างๆถึงเพื่อนของเธอนะครับผมที่ถูกแบบฟาดฟันแล้วก็ตัวอาบไปด้วยเลือดถูกฉีกร่างเป็นชิ้นๆนะครับผมท่ามกลางการจมดิ่งสู่ความมืดมิดเนี่ยในที่สุดนะครับผมเหมือนเธอก็จะทนไม่ไหวแล้วก็หันดาบเข้าหาตัวโชกุนไรเดนนะครับผม แล้วก็เธอก็ต้องสูญเสียแขนแล้วก็เข่าของเธอไปในศึกตอนที่สู้ครั้งนั้นนะครับผมสุดท้ายแล้วเธอก็หนีออกมาจากเมืองแล้วก็เข้าป่าหนีเข้าป่านะครับผมราวกับสัตว์ร้ายที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสนั่นเองต่อมานะครับผมเธอถูกเทนงูหรือไม่ก็กลุ่มชิยูมัตสึนะครับผมที่ฝึกฝนตนอยู่บนเขานะครับผมจับตัวไปใบหน้าที่เคยสวยงามของเธอนะครับผมถูกความแค้นแล้วก็ความเจ็บปวดจากความมืดมิดที่เข้าฉีกกระชากเนี่ยจนเกิดบาดแผลนะครับผมก่อให้ความอัปลักษณ์นั้นเกิดขึ้นมานะครับผมหรือไม่บางทีนะครับผมเธออาจจะพบกับนักดาบที่สวมหน้ากากอสูรใกล้ที่อยู่ใกล้ๆกับซากงูยักษ์นะครับผมแต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรนะครับผมการเดินทางของเธอก็สิ้นสุดลงณที่แห่งนั้นนะครับผมซึ่งในเรื่องส่วนอื่นของจิโยะเนี่ยสามารถหาอ่านได้จากสิ่งของต่อไปนี้เลยนะครับผมก็คืออุปกรณ์อัปเกรดอาวุธแล้วก็สื่อเวทนะครับผมอาวุธน่าจะเป็นอาวุธ craft สื่อเวทนะครับผมฮาคุชินริงแล้วก็เซต artifact Emblem of Surface นะครับผมอาวุธดาบใหญ่นะครับผม ชื่อไม่อ่านโคตรยาก คาซึรากิคิรินางามาสะนะครับผม ดาบหาที่ไม่อ่านชื่อโคตรยากเลยทุกคนโอเคเรามากันที่ตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผมตัวสุดท้ายแล้วนะครับผมสำหรับที่นอนอยู่ทางด้านขวาของไรเดนนั่นเองนะครับผมในภาพนะมันต้องเป็นด้านซ้ายของเขานี่หว่าจะพูดทำไมวะเนี่ยโดยที่ตัวนี้นะครับผมหลายๆคนก็ให้ความสนใจนะครับผมเพราะว่าหนึ่งเลยคือต่างหูนะครับผมถ้าซูมไปที่ต่างหูเนี่ย ครับสีแดงไม่ใช่ มันรูปร่างนะครับผมจะเหมือนกับต่างหูของยาเอมิโกะนั่นเองนะครับผมแต่ว่า vision น่าจะคนละธาตุกันนะครับผมสาเหตุที่มันเหมือนกันก็คงเดาได้ว่ายาเอมิโกะนะครับผมอาจจะเป็นผู้สืบทอดเขาเรียกว่าเทพจิ้งจอกต่อจากเธอก็ได้หรือยังไงก็ไม่รู้นะครับผมเอาไว้ไปดูในเนื้อเรื่องที่เขาจะปล่อยออกมากันดีกว่านะครับผมมโนไปก็เท่านั้นนะฮะมโนไปก็มโนไม่ถูกนะฮะ <laughs> โดยที่ทางขวานี้นะครับผมเธอชื่อคิซึเนะไซกุนั่นเองนะครับผมก็คือเทพจิ้งจอกที่หายสาบสูญไปในช่วงมหาภัยพิบัตินะครับผมโดยที่สื่อเวทฮาคุชินเนี่ยที่รับจาก quest ชำระล้างเนี่ยได้บอกกล่าวเรื่องราวเกี่ยวกับความรักแล้วก็การเสียสละที่มีต่อเกาะนารุคามินะฮะคิซึเนะไซกุนะครับผมถูกกล่าวใน quest ชำระล้างของคาซารินั่นเองนะครับหรือผู้หญิงที่สวมหน้ากากจิ้งจอกนะครับผมแล้วก็เป็น quest มาหาเราให้เราไปชำระล้างเครื่องรางต่างๆนะครับผม quest นั้นแหละ quest นั้นเลยในช่วงมหาภัยพิบัตินะครับผมเธอได้เอาตัวเข้าปกป้อง ทานุกิพูดนะครับผมที่ชื่ออิโอโรอินะครับผมแล้วก็ถูกความมืดมิดกลืนเข้าไปนะครับผมในท้ายที่สุดแล้วความทรงจำแล้วก็ความปรารถนาของเธอเนี่ยหวนคืนสู่แผ่นดินอินาซึมะนะครับผมจิ้งจอกปัตตภีแล้วก็จิ้งจอกนภานะครับผมทั้งสองได้กลายร่างเป็นรูปปั้นหินนะครับที่จะอยู่เฝ้าแล้วก็รอการกลับมาของเธอนั่นเองนะครับผมมีประโยคนึงผุดขึ้นมานะครับผมนี่ผมจะอ่านให้ฟังเลยแล้วกันนะฮะ ดังนั้นจงฉีกทำลายปณิธานความมืดของฉัน ตอนนี้ฉันสูญเสียพลังทั้งหมดไปแล้ว ขออุทิศเลือดแห่งฮาคุชินของฉันให้ท่านได้ใช้ แต่ถึงจะต้อยต่ำเพียงใด ฉันก็ยังหวังให้ท่านฟังคำขอของฉัน หากท่านเห็นสิ่งที่สำคัญต่อฉัน ก็ขอให้ท่านปลดปล่อยสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นไป หากท่านอนุญาตให้ฉันวิงวอน ก็ขอให้ท่านนำความทรงจำที่สว่างสดใสชั่วนิรันดร์ของฉัน คืนให้แผ่นดินที่ฉันรัก หวังว่าเมื่อท่านทำตามสิ่งที่ประสงค์แล้ว ยังคงมีสิ่งที่สวยงามหลงเหลืออยู่ ในภายหลังสิ่งโสมมนะครับผมจากความทรงจำของเธอ ก็ถูกก่อร่างขึ้นมาเป็นมิโกะสาวคาซารินั่นเองนะครับผมเมื่อนักเดินทางได้ยื่นมือเข้าไปช่วยคาซาริในการทำ quest หรือพิธีชำระล้างของเกาะนารุคามิแล้วเนี่ย ก็ทำให้เธอนะครับผมรอดพ้นจากความชั่วร้ายของตัวคาซาริแล้วก็สลายสาบสูญไปเป็นในที่สุดนะครับผมเหลือไว้เพียงหน้ากากนะครับผมที่สามารถทำมาเป็นเขาเรียกว่ากดใช้แล้วมันจะสร้างเป็นแปลนอาวุธของฮาคุชินริงได้นั่นเองนะครับผม ประวัติก็จะประมาณนี้นะครับผมว่ามันมีเยอะกว่านี้แหละ แต่ว่า ข้อมูลที่ผมหามาเนี่ยผมเจอมาแค่นี้นะครับผมก็ถ้าจริงๆ ถ้าอยากรู้เรื่องเพิ่มเนี่ยอาจจะต้องไปเดินหาหนังสือ หรือหาของอ่านในเกม ซึ่งผมก็ <laughs> คงได้เพียงเท่านี้เลยครับผมเพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยว่างนะครับผมช่วงนี้งานเยอะเหลือเกินนะครับผมอันนี้ก็เจียดเวลามาหาข้อมูลมาให้นะครับผมแล้วก็แปลออกมานะครับผมยังไงขอบคุณทาง เรียกว่าต้นฉบับด้วยกันนะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ทางต้นฉบับไว้นะครับผมเป็นภาษาอังกฤษเผื่อใครอยากจะไปอ่านเองนะครับผมผมทิ้งลิงก์ไว้ใน description แล้วกันนะครับผมคือถ้าถามความเห็นของผมนะครับผมประวัติของ 3 ตัวละครเนี่ยอาจจะโผล่มาเพียงเท่านี้หรือเปล่าก็ไม่แน่ชัดเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าเหมือนเขาเอามาเพื่อปูไปเนื้อเรื่องหลักที่จะเป็นเนื้อเรื่องของโชกุนไรเดนซะส่วนใหญ่เพราะว่าตอนสุดท้ายเนี่ยทุกคนจะเห็นนะครับผมที่หายไปเลยหายไปทีละคนนะครับผมตัดหายตัดหายตัดหายแม่งอย่างกับ Angel Beats เนี่ย <laughs> โดยที่ฉากสุดท้ายนะครับผมก็คือเหมือนโชกุนไรเดนเนี่ยจะได้ตามเหมือนเป็นบุคลิกที่อ่อนโยนของตนเองนะครับผมได้สลายหายไปด้วยทำให้ปัจจุบันนะครับผมโชกุนไรเดนเป็นคนที่แบบดูเย็นชาไปเลยอ่ะอันนี้ผมมโนนะครับผมไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ โดยที่อีกน่าจะประมาณวันจันทร์เนี่ยหรือไม่ก็วันอังคารเนี่ยผมคิดว่าน่าจะวันจันทร์นะครับผมที่เขาน่าจะปล่อย PV อีกตัวหนึ่งมานะครับผมแต่ว่าน่าจะเป็น PV แนะนำตัวละครซะมากกว่านะครับผมเพราะว่าส่วนใหญ่ก็เนี่ยจะปล่อย 2D มาแล้วก็จะปล่อย 3D นะเป็นแอนิเมชันแนะนำตัวละครนะครับผม ก็อาจจะไม่ได้รู้เรื่องอะไรเพิ่มแหละเพราะว่าเดี๋ยวน่าจะไปรอรู้ในเกมของเวอร์ชัน 2.1 กันเลยทีเดียว จะได้ไม่ต้องลุ้นอะไรอีกแล้วนะครับ รออัปเดตเข้ามาก็ไปนั่งเล่นกันเลยดีกว่านะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวผมมา stream เหมือนเดิมนะครับผมเนื้อเรื่องแน่นอนอยู่แล้ว แล้วก็ตอนแรกเนี่ย เอาจริงๆนะ คือผมกะไม่เปิดแล้วเว้ยไรเดนเนี่ย แต่พอผมเห็น skill ผมเห็น PV ปุ๊บ ก็แบบประมาณอย่างนี้เลยอะ
What is that, bro?
แบบนี้เลยอ่ะคือแบบกูทุบโต๊ะแล้วแบบเอาตังค์กูไปเลยอ่ะก็กะว่าจะเปิดไว้สัก C2 ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะฮะเพราะว่าแพ็คเติมเงินก็รีแล้วนะครับผมก็ไม่พลาดอยู่แล้ว <laughs> ไม่พลาดอยู่แล้วที่จะยัดเข้าไปนะครับผมก็หวังไว้ว่าสัก C2 อะนะ คิดว่าน่าจะได้นะ C2 มันโหดมากเลยแล้วก็อยากได้หอกประจำตัวด้วยคือผมจะบอกว่าผมมีการันตีอาวุธนะแต่ไม่รู้จะออกอีกอันหรือจะออกหอกถ้าออกหอกก็น่าจะได้ C2 อยู่แต่ถ้าไม่ออกหอกเนี่ยน่าจะต้องเอาหอกแล้วก็ C0 ชัวร์เลยมั่นใจมากเลยแต่ผมอยากได้ C2 มากกว่านะกลายเป็นคลิปบ่นซะละ <laughs> ยังไงคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันด้วยนะครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับGenshin Impact นะฮะวันนี้ยังไงขอตัวลาไปก่อนอีกเช่นเคยนะครับ สวัสดีครับ